สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChatchaiChris อีกครั้งครับ วันนี้อยู่กันที่ Royal Bang Pa-in Golf and Country Club ครับผม มาตีกับโปรแม็กครับ มาดูกันครับว่าสนามนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ตายเปล่าไม่ตาย
เอ
โอ้โห
อ ขึ้นไหม
ขึ้น อืม
นั่นไง โอ้โอ้โหก็ยังดินหลังอยู่ เก้าจุดสี่ฮะ
ไหลดี
ลง
โอ้โห ครับ
หลุมแรก
หลุมแรก double ไป เบาๆ
โอ้โห
เออ
อะไรวะเนี่ย
นี่แหละได้ระยะเลยโดน
ได้ระยะที่ไหน
โดนไอ้นี่ไงโดน
ไปขออีกลูกหนึ่ง
ถนน เอ้ย อย่าบอกนะ
ถ้าไม่ขึ้นนี่ฮาเลย
ไม่คือต้องตีอีกรอบเลย
มาวะ
ตาย โอ้โห อันนี้ก็บอลกี้เหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้น้ำหนักดี
ขวาลายกระตรง
โอ้โหบานกว่า
เออไปขวา โอ้โหโค้งซ้ายออก
ออกซ้ายไปนู่น
ตัวนี้
ไปซ้าย
อืม
โอ้
ล้างลูก
โอ้ ลูกพัดโบกี้นี่มันดีนะ
ได้ลูกผัดดี
เออมันพัดลงเมี้ยเมี้ยเลยนะลูกแบบบวกเนี่ย
อ้าว
โอ้ยโค้งเข้าซ้าย
อ้าว
อันนี้หนีน้ำครับ ออกถนนไปเลย
คือเราเป็นสองนักกอล์ฟที่คนละขั้ว ยืนหน้าจะทิ่มตายกู
นั่นน่ะดิ เห็นยงยงอยู่
หน้าแม่งก็ทิ่มไอ้เหี้ยเอ้ยนะน้ำในตัวก็ยังไม่เท่ากัน
อ่ะเห็นไหม ขนาดพัดแรงนะ ยังไม่พอเลย
ตัวนี้ได้พัดดีนะตัวนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ โอ้โหตี
โอ้สวย
ไม่โดนลูกเลย
โค้งตามเลยเป็นไง
ไม่โดนลูกเลย
อืมอันนี้โดน ปลอดภัย
เน้นปลอดภัย
ตกตายไหม
หมุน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 อย่างเดียว ตีเหมือนคนไม่มีแรง นี่เป็นไง เคาะเคาะไปเรื่อยๆ
อื้อหือเบาไปหน่อย ไม่งั้นสวยเลย
ขาดน้ำหนัก โบกี้แก้ว
ยังอยู่ไหม
โอ้โห ตรงเป๊ะ
เป็นไง
อ่ะ
พอแล้วมั้ง
ตามหลักสูตรตามหลักสูตรไม่ได้เรา ไม่ถึงไม่เป็นไรแต่ขอให้ท่าถูก อ่อนไหม เออตีดินอะไรขนาดนี้
ดินหลุดไปนู่นเลย
วายไม่ถึง
อืมค่ะ
เข้า เข้า เทิร์น
ลงแล้วน่ะ
ลงกลางหลุมจว
เย้เด้อ
บลายหัวใช้ได้
สุดยอด
ตัวนี้ได้พัดดีจริงๆอะ
นี่
รอเลย
อ่า ไปผ่าซะได้นะ
รอเลย
ไปผ่าซะได้ โอ้โห ที่ Royal Bang Pa-อินนะต้องโดนนะพัดยาวๆแบบนี้
สวย ตรงเลยเนี่ย
อ่า
นึยังไปซ้ายอยู่ดี
ตกน้ำ
มันมีหนึ่งซ้ายอยู่
อือหื
เลยด้วยอันเนี้ยทะลุเลย
อ
กลางหลุม อย่าเบา
อื้อหือขาดไปหน่อยนึง
เกือบไปเกือบไป
ขาดไปหน่อยนึง
เกือบไฮไลท์สองหลุมไปเลย พาแรกมาแล้วครับผมที่หลุมเจ็ด
เอาเมื่อกี้มาผ่าไหมเหรอ
พี่ก็พา
หก
เอ้ยพานะ
เออ
เอาสองพาแล้วโอ้โหตายตาย
เออ
เอ้ยแค่นับไม่ถูกแล้วตอนนี้
เหยียดแค
ใช่ไหม่ มันไม่เคยกลัวนะตัวเนี้ย
สวยจัด
พอลูกพออย่าเยอะ
เฮ้ยเกือบ
อืม สั้น
อือหือ
ทำอย่างนั้นได้ยังไง โอ้ผมโดนรับเยอะ โอ้โห มัน
อุ้ย น้ำหนักดีจัด
ลงจริงเนี่ย
หลุมกลางหลุม กลางหลุ
ลงจริงไหม
ม
อือหือ
แหมตัวนี้พัดดีจริงนะ
ปลายตาง
อืม
โอ้แต่น้ำหนักเดียว โอ้โห
เรียบร้อย
ไม่โค้งมาเลยเว้ย อย่างนี้กำลังจะตามผมไป
นะ
เชื่อพ่อ
ตีไปอยู่เป็นเหล็กได้
เบา
ไฮบริดตีเป็นเหล็กได้ไง
เอา
เลยไหม
ซ้ายไปนู่นเลย
ก่อนนะลูก
โอ้ย
อยู่อยู่
โอ้
หยุด
นิดหน่อยไม่ถึงอีกแล้ว
ยกให้เจอไปเลย
ดูฮะระยะนี้ เรามาดูกัน
เก้าออกเก้า
<laughs>
ระยะกดดันอีกแล้วเนี่ย
ระยะกดดัน
ใช่หรือเปล่า เอ้
เฮ้ย
ยได้ นึกว่าจะได้กินกุ้งเผาอีกแล้ว รอดอยู่
เห็นไหมเล็งนี่เลยนี่
อืม
ขาดซับบ้าน โอ้แต่อันนี้ ดันหน้าไม้เปิด รอดลูกแน่ๆ
อือหือสวยจัด
แน่ ยอดระยะ ทำการ เฮียมันเบาอ่ะจิ ไม่ขึ้นไม่ลง
เว้
ไม่ลง
ไม่ลงด้วย
ใช่
อืม
ไอ้ที่ตกไปมันก็ติดนะ
เออเออ
สวย
สวยจัด
เอ้ย
อืม เสียงดีจัง ลูกไปไหนวะ
อือหือซ้ายหนึ่งซ้ายสองอ่ะ
เอา ซ้ายหนึ่งเรียกซ้ายสอง
หมดกันยิงเบอร์ดี้กู
อืมแชงอีกแล้ว
ระวังให้ดีนะวันนี้แปลกๆ
อือหือ
อืม
หล่นไปฝั่งนู้นอีก สนุกเลยคันนี้
ว้าตกว่ะ มันไม่มีลูกไหน มันไม่มีลูกไหนมันได้เท่ากับเซฟพา
ดับเบิล
ดับเบิลจ้า
โอ้โห
หลังลูกจะตรง
อืมเฮ้ย ไอ้นี่นี่มันโกงระยะด้วยแบบนี้ตลอดเลยไอ้เหี้ย ท็อปไม่โอ้โหเบาไปซะแล้วมั้ง
ขอลุ้นพา
นี่เนี่ยพอเบาไปแล้ว
อุ้ย
โอ้ลายแค่นี้ยังจะให้กูเป็นอาจารย์ให้อีก
ไม่กิฟ
นี่ไง
กิฟ
เห็นป่ะ แม็กบอกขอแค่พา
ชอบพัดระยะนี้ไง
อันนี้เลย โอ้โห
ระยะกดดันด้วย
กดดันชิบหายเลย
ดันเดี๋ยวก็ไม่ได้หรอก
พัดให้ธงหักเลยไอ้เหี้ย
เอาจริงนะเนี่ย
นั่นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เกือบเกือบ
เกือบปากดีแล้ว
แล้วก็คอนเทนต์อ่ะ แล้วก็คอนเทนต์
ได้พาแล้ว
แล้วจริงๆ
สุดยอด
พาแรก
ตามแผน
นี่ก็
นี่ก็พาไม่เหรอ
มาเหมือนกัน ชอบแบบกิ้ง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 
หลุมมันในนี่พาสิใกล้
เออ ถ้าคนยืนซ้ายต่ำ ร่างกายมันชดเชยให้อะไรวะไอ้
ไปแล้ว ยังโยยังโย
อุ้ยสวยนะเนี่ยออนนะเปล่า
ข้ามมาแล้ว
ข้าว
อันนี้พัดอะไรครับ
อันนี้พัตเบอร์ดี้ครับผม
อืม
อยู่ขอบฟินเลย ไกลๆหน่อย
แต่ว่าทำได้
ได้เพราะว่าพี่บัวบอกหนึ่งพัตเตอร์
สบายมาก
นะฮะ
สวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยได้ใจอ่ะ เบรกลูกเบรกไว้สิ
อือหื
ดูหลังบ้าง
อ
นี่ ถือว่าพัตใช้ได้
ไม่ส่งเนี่ยไม่ส่งพี่ไปนู่นซ้ายไปตกนิดเดียวเบาไปนิด ทำยังไงอ่ะทำไมไม่ตรงอ่ะ
โอ้โห
ค่ะค่ะ
พัตระดับแชมเปี้ยนชิพ อันนี้มันโดนเหมือนเขกกะโหลก
น่าจะออน
อืม
คน
ระยะเดียวกัน
ขอลูกอีกลูก แพทขอยืมไม้ตีลูกอีกลูก
เฮ้ย ลูกนี้ดีจัด
โอ้ย
ว้าย
ชาติไม้อะไรอะเหล็กอะไร
พี่จิ้ง
ตรงดี
อุ๊ยแรง
โอ้ โห
โอ้ย กล้องค่ะ
อืมพาครับ เบาๆ
อ่า
อุ้ยเอาจนได้
สามไม่ถึงสี่
เท่าไหร่สามพัด
สามบาท
เออ งัดสูงเลย
ไม่เต็ม ก็ไปซ้ายอยู่ดี
โอ้หลังลูก
อืม เกือบเลย อะไรนะฮะ
ฮะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เดี๋ยวจะเบอร์ดี้ไกลเกยอะไรแบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอานะเดี๋ยวไม่มีคนเล่นด้วยนะ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้ามาเล่นด้วยกันเดี๋ยวเออตายตาย
อืม
อ้าวอุ้ย
อุ้ยเกือบเกือบ
อุ้ย
วงเลย
อุ้ย
เกือบ
ไอตัวนี้อย่างนี้ตลอดเลย
ทำอะไรไม่มีเหรอ
ไอตัวนี้แบบนี้ตลอดเลยนะตัวเนี้ย
พัดแรง
ห้าห้าออนสองพัด
อุ้ยเล่ง
นี่นะครับมันถึงผมถึงต้องเอาธงออกเลยนะ <laughs> เวลายัดนี่คือยัดแบบ
จะเล่นจะปิ้นเลยละ
อย่างงี้ อุ้ยพาครับ โอ้โห
อืมพาติดหลุมติดแล้ววะเนี่ย
เฮ้ย
สามอ่ะ
ทำมันเล่นไปนะสี่ติดเลยเลยโอ้
สวยจัด
เออ หรือต้องขึ้นชันๆแบบนี้หน่อยวะ
อือหือ
เฮ้ยโอ้ยนี่ โอ้โหท็อปอีกแล้ว ลูกสอง อันนั้นมันคืออะไร นี่เป็นไง ยิงมันต้องยิง <laughs> double
สวยจัด
โอ้โหตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไฟบอลเขานี่ขอซื้อ
ซ้าย
สวย แล้ว โอ้ย
เฮ้ยเลี้ยวลงเลี้ยวลง พาไปได้ โอ้โห ไม่ธรรมดา สวยงามจัด
นี่ก็ซ้ายไป
สวย
สวยค่ะ
เฉียบจัดลูกนี้ สวยจัด
เจี๊ยะเจี๊ยะ
หลุมนี้หล่อจัดนะ
เจี๊ยะ
หล่อจริง
แล้วถ้ายิงเบอร์ดี้จบ
หลุมสุดท้ายตีได้สวย
เครื่องร้อนแล้วไงตามสูตร
เครื่องร้อนตอนจะจบ
เครื่องร้อนหลุมสิบแปดเสมอ
<laughs>
<laughs>
อ่า ถึงหน่อยลูก ถึงหน่อยลูก ถึงหน่อย
นิดนึง
อืม ตรงเลยไหมเนี่ย
ตรงได้ค่ะฟันเลยค่ะ พัดนิดนึงนะคะ
ทำไมมาเนี่ยผมก็จิ้มแล้ว สวยมาก
จุ้ม
ละ ว้าวปิดด้วยพาครับผมเนี่ย
สิบแปดค่ะ
โหดจังวะ
Yeah, thank you.
ไปเท่าไหร่ละ
ครับวันนี้กับพาปิดท้ายของเราครับที่ Royal Bang Pa-in Golf Club ครับผม วันนี้ดีไหม
ดีครับ
ดี
อากาศช่วงเก้าหลุมหลังดีมาก
เก้าหลุมหลัง เก้าหลุมแรกเป็นไง
แทบตาย
<laughs> ฮิสโตกเกือบขึ้นนะก็ น่าจะ แปดสิบปลายปลายเก้าสิบต้นๆเพราะว่าโอ้โหพาซะหกเลย เก้าหลุมหลังเนี่ยพอดอกแรกนี่ไป เละเทะเพราะว่า โรเซ่ไง
โนเซ
เออแล้ว <laughs> วงอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็
โดนโรเซ่ไปเยอะ
ชื่นชอบกดไลค์ Subscribe กับช่องChatchaiChrisด้วยนะครับสนามต่อไปเราไปที่ไหนฝากติดตามด้วยครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ